อืม ถ้าถ่ายทอดกลิ่นได้ก็อยากถ่ายทอดเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel เข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนูลูกชายที่คุณพ่อเขาเป็นคนทำ นะผัดกิมจิใส่หมู เนี่ย คุณพ่อซื้อมาค่ะเป็นหมู เพราะลูกชายไม่กินอย่างอื่นนอกจาก นะคะสไตล์เกาหลีแหละ แต่ว่าต้องผัดกิมจิต้องใส่หมูค่ะ ท่านพ่อเป็นคนที่ถนัดมากในการ เขาเรียกว่าอะไรผัดกิมจิ เมนูอื่นไม่เท่าไหร่ครับเมนูเกี่ยวกับเรื่องกิมจินายถนัดที่สุด พ่อซื้อมานะเป็นหมูแบบเป็นกิโลเลยนะคะลูกชาย เนี่ย ผัดนะเทคนิคของคุณสามีนี่คือจะต้องผัดกิมจิให้หอมก่อน จนน้ำกิมจิแห้งนะ คุณสามีใส่น้ำมันงาอีกชนิดหนึ่งในเกาหลีจะกินน้ำมันงาอยู่สองแบบนะ น้ำน้ำมันงาอีกอันนึงที่เป็นงาขาวหรือว่างาดำนะฮะแล้วก็เป็นน้ำงาน้ำมันงาอีกชนิดหนึ่งที่เอามาผัดกับกับข้าวแล้วผัดกับเนื้อเนี่ยนะฮะรสชาติมันจะกลมกล่อมมากแล้วก็หอม และนายก็ชอบเอากระทะประคอบไว้นะฮะแล้วก็คือปล่อยให้กิมจิเนี่ยน้ำมันแห้ง ถ้าถ่ายทอดกลิ่นได้ก็อยากถ่ายทอดแต่ก็หอมหอม
이건 뭔데 뚜껑도 없어? 엄마 얘 왜 뚜껑이 없어?
หลังจากนั้นคุณสามีใส่เครื่องปรุงนะคะใส่รสดีเสร็จแล้วก็ใส่ นะ ใส่รสดีเสร็จนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลตัดน้ำตาลตัดเกลือไปนิดนึงนะคะแล้วก็ปิดฝาแค่นี้ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อย นะคะโอเคนี่ก็คือเป็นเมนูนะคะของลูกชายก็คือกิมจิผัดหมู นี่ค่ะก็เป็นวิถีชีวิต นะก็คือกับข้าวแต่ละวันของเกาหลีมีซุปนะ นี่ก็เป็นผัดกิมจิค่ะ นะ อันนี้ก็เป็นอาหารเย็นของเราในวันนี้ค่ะ นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ